ดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคยเองนะ เมื่อกี้นึกชื่อ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้เราไม่ได้มาจัด tier list นักฆ่านะทุกคน เห็นแฟนวันนี้ไม่ได้จัด tier list นักฆ่านะ เราจะมาจัด tier list ด้านของตัวลดสถานะ ซึ่งภาษาอังกฤษไม่รู้อะไรอะ debuff เหรอ debutter เหรอ อ่ะ แต่ไม่รู้เป็นไง <laughs> ไม่รู้ไม่เป็นไร นั้นเราก็ลองไปจัด tier list กันเลยดีกว่า และมาสลับตัวแรกก็คือเจสซี่ ตัวที่เรียกว่าถูกเอา hypercharge เข้ามาแล้วมันโกงมากๆ โดยความสามารถเจสซี่ส่วนใหญ่ <laughs> เจสซี่ส่วนใหญ่เนี่ยคือการจ่ายน้องหมา ข้อดีของเจสซี่มันมีค่อนข้างเยอะนะ คือ 1 มี damaging 2 คือน้องโซนได้ดี แต่ข้อเสียข้อเดียวของน้องก็คือ น้องถ้าไม่มีซูเปอร์ก็เป็นตัวละครที่แบบเดินยิงเข้าเกงอะ่ะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายสบายๆ โดยใช้ประมาณ tier A ไปแล้วกัน เนื่องจากว่าตอนกด hypercharge นางโกงมาก น้องค่อนข้างโกงอะนะ อ่ะ ไปดูตัวต่อไปกันก่อน ก่อนที่เราจะติดกับเจสซี่มากเกินไป สำหรับตัวต่อมาก็คือบู ซึ่งใส่ skin เกราะแห่งแสงอยู่ก็ไม่เข้าใจ สำหรับบูบูโบโบไม่ใช่บู <laughs> ตายแล้วอ่านชื่อผิด โบเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีข้อดีหลากหลายนะ คือข้อดีมันก็ไม่ได้หลากหลายอะไรขนาดนั้นโดยรวมตัวมันก็กลางๆอ่ะ มันมีทั้ง stun ทั้งการโซนแล้วก็ damage ก็คือกลางๆนะ ออกไปทางแรง กลางๆออกไปทางแรง ถ้าโดนหมด แต่ข้อเสียเดียวก็คือมัน reload ช้า คือมัน ขอพูดเลยว่า reload อะตอนเล่นจริงรู้สึกแบบอัตราการลั่นมันช้ามาก คือกระสุนมันช้า ไม่ได้ไปถึง reload นะ ต้องเรียกว่ากระสุนมันช้า ก็เลยให้ประมาณ tier B ไปกลางๆนะ กลางๆ อย่างตอนแรกจะให้tier C ก็เถอะ <laughs>
So bad.
ตัวต่อมา
Oh my god.
เจ้าแม่เลยนะก็คือเอ็มนั่นเอง เอ็มเป็นหนึ่งในตัวละครที่จ่าย skill แล้วเล่นได้ ด้วยความสามารถของเธอที่สามารถสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างแรง พร้อมกับที่มันค่อนข้างจะมี slow คือถ้าเธอมี slow อ่ะ เธอเป็นตัวที่มี combination ที่ค่อนข้างเหมาะมีทั้ง skill เอาตัวรอดอะไรอย่างนี้ ขอให้ไปอยู่ที่ tier S เลย <laughs> tier S เลยนะ คือด้วยความที่ต้นเกมมันก็มี skill เอาตัวรอด มีทั้ง slow จ่าย skill ให้เพื่อนได้ อึด อึดระดับหนึ่งอาจจะไม่อึดมาก มี skill ป้องกันตัวเอง แล้วก็มีดูดเลือดด้วย มีอันนี้ดูดเลือดได้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะส่วนใหญ่ใช้ตามกำสนองมากกว่า ให้ tier S ไปเลย <laughs> หรือว่าเราอวยเกินไปไม่รู้ สำหรับตัวต่อมาก็จะเป็นกริป ซึ่งไม่รู้มันลดสถานะยังไง โดยกริปข้อดีของกริปคือ มันเป็นตัวที่ damage แรง คือแรงมากอะ่ะ คือมันแรงมาก แล้วก็มันค่อนข้างตีแรงนะ ซูเปอร์หรืออะไรเงี้ย ตีแรงหมด คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันสายลดสถานะ แต่ความสามารถของมันไม่เกี่ยวกับการลดสถานะเลย ก็ไม่รู้นะทุกคน ลดค่าสถานะเนี่ยไม่รู้นะ แต่ว่าโดยรวมกริฟเป็นตัวที่กลางๆนะ ก็ไปอยู่เดียวกันกับโบเลยคือ tier B นั่นเอง คือตัวนี้มันสรุปสั้นๆนะ เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรเลยอะ มันมีแค่ damage อะมันมี damage รุ่นๆเลยอะเป็นตัว damage รุ่นๆเลย จริงแล้วมันคือตัว damage ด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็ตัวต่อมาคือจีนี่หรือจีน ที่เขาเรียกจีนเฉยๆนะ โดยจีนนี่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ออกไปทางลดสถานะกึ่ง support ซะมากกว่านะ ด้วยความสามารถที่มีความสามารถในการ heal เพื่อนรอบตัว แล้วก็มีซูเปอร์ที่สามารถดึงได้ก็คือมือวิเศษนั่นเอง ด้วยความที่มันเป็นตัวที่ออกไปกึ่ง sup ข้อดีของมันก็คือมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ ข้อเสียคือยืนเดี่ยวๆกากมาก damage ขาดสุดๆ เป็นตัวที่ลดสถานะได้อย่างเดียวนะ ไม่สามารถแบบเป็นตัวก่อกวนอย่างเดียวลดเรื่องของการแบบยืนคนเดียวเนี่ย แบบถ้าถูกลุมอะสวนไม่ได้นะตัวนี้ <laughs> แต่มันก็มี skill ตัวรอดอยู่ก็ให้ประมาณ tier A แล้วกัน คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งตามจริงน่าจะอยู่ประมาณ tier S อ่ะเปลี่ยนใจให้ tier S ดีกว่า <laughs> เรื่องความที่มันต้องเล่นกับเพื่อนอะแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนอะมันจะเป็นตัวขี้โกงเลยนะ ขี้โกงมาก ขี้โกงกว่าเอ็มอีก เอ็มมันยังเล่นกับเพื่อนแล้วก็ยืนเรียวได้ แต่อันนี้มันยืนกับเพื่อนไม่ได้อะแต่ก็ช่างมัน มันคือ tier S ทุกคน มันคือ tier S ตัวต่อมามิสเตอร์พีซึ่งสำหรับมิสเตอร์พีเนี่ยจะมีความสามารถในการก่อกวนในการส่งหุ่นพนักงานเขาออกไปเอง หุ่นบอยจัดการเนี่ยอะซูเปอร์เขาอะซึ่งความโกงของความเกรียนของมันคือมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามมันต้องแบ่งกระสุนมาเคลียร์อีหุ่นไม่งั้นก็โดนตอดเรื่อยๆอะแล้วคือมันเหมือน barrier อะแล้วคือมันรีไวมากน่าเกลียดเป็นตัวที่เรียกว่าน่าเกลียดน่ากลัวเดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อนทุกคน ดองไว้ทำไมไม่รู้สำหรับมิสเตอร์บีเนี่ยเป็นตัวกลางๆนะ ให้ไปทางเก่งอยู่ก็เอาไปเลย tier B ไม่มี tier ต่ำๆเลยสำหรับลดสถานะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะมีไหมนะทุกคน ตัวต่อมาก็จะคือสควีตัวที่เคยติด tier S แต่ตอนนี้ตก tier A ใช่ คือมันอยู่ tier A แล้วตอนนี้เพราะว่าตัวมันเนี่ย แต่ก่อนคือความสามารถอ่ะมันค่อนข้างเยอะ แต่ตอนนี้เขา nerf ความสามารถไป patch นี้ก็ nerf ให้เศษตกค้างเนี่ยเหลือแค่6วินะจาก8วิ เรียกว่า nerf ไม่เศษตกค้าง2รอบจนตก tier ไปแล้ว ประมาณ tier A นะ ด้วยความที่มันมี slow เป็นตัวที่เน้น slow ได้เน้น damage ได้มันก็เลยยืดหยุ่นอ่ะ ก็ให้ประมาณ tier A ข้อเสียเดียวก็คือ damage เบาๆ ถ้าไม่เอาสาย damage มา ใช่ มันเป็นข้อดี เอ้ย ข้อเสียข้อเดียวเลยนะ ทุกคน tier A จงเลือกสควี แล้วก็มากับตัวต่อมาวิลโล ตัวละครที่ทุกคนจะงงมากๆในช่วง นี้นะทุกคน เนื่องจากว่ามีคนถามว่าวิลโลเนี่ยมันไม่ใช่ตัวของโทเวอร์เหรอ มันไม่ใช่นะทุกคนเนี่ยมันเขียนอย่างชัดเจนนะว่ามันเขียนว่าตัวลดสถานะ มันคนส่วนใหญ่ถ้าไม่อ่านตรงนี้คือจะถูกหลอกมันคือโทเวอร์นะ <laughs> ก็ไม่รู้โดยวิลโลเนี่ยคนบางคนจะมองว่าเก่งก็ได้นะ แต่ส่วนตัวมองว่ามันกาก damage อะมันแรงก็จริงทุกคนแต่วิลโลอะข้อเสียคือ damage มันช้า ใช่ แต่มันหนากว่าไบรอนนะ มี skill ตัวรอดด้วย แต่ข้อเสียของวิลโลเนี่ยมันก็คือมันตีช้า damage ช้า ข้อเสียหลักๆเลยนะ เป็นตัวที่ damage ช้ามาก ถ้าไม่เอาแบบ gadget เนี่ย gadget คาถาอาคมเนี่ย คาถาระ ตำราคาถาเนี่ยมันกากมาก damage รีช้าช้า แต่ข้อดีมันก็มีนะ คือมันไอ้นี่ แต่ว่าเป็นตัวที่เน้นกับซูเปอร์มากๆเลยอ่ะ คือถ้าเล่นเน้นสายซูเปอร์ก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องเล่นแม่นนิดนึงโดยรวมเอาไปเลย tier F เล่นยากเกินนะวิลโลอ่ะ มันเป็นตัวที่อ่อนมากๆ คือจุดเด่นแบบหลักๆ มันนี่คือการสิงเพื่อนอ่ะ แต่ว่าสิงฝ่ายตรงข้ามอ่ะ ถ้าสิงว่าวก็คือต้องแบบ re-fight ใหม่อ่ะ อารมณ์เหมือนบัสเลยอ่ะ ช่างมัน tier F ไปนะฟิลโล เสียใจด้วยเธอตกรอบ สำหรับตัวต่อมาคือแซนดี้ ลูกรักของ GM หรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือแซนดี้เป็นตัวละครลดสถานะกึ่ง support คือไม่รู้มันภาษาอังกฤษมาป่ะ นะ โดยตัว สร้างกึ่ง support เนื่องจากว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างทราย heal ก็ได้ สร้างทราย damage ก็ได้ พายุทราย damage แล้วความสามารถอย่างนี้คือเขาสามารถลดความเสียหายที่ได้รับเมื่อศัตรูอยู่ในหมอกได้นะ ย้ำศัตรูต้องอยู่ในหมอก ความสามารถค่อนข้างเยอะนะ หลากหลายด้วยก็เอาไปเลย tier S นะ คือน้องเนี่ยเหมาะสมจะอยู่ tier S อยู่แล้ว นี่ให้ tier S แล้วนะ ตัวต่อมาเป็นแอมเบอร์ไม่ได้พูดเลยว่าอันนี้อันอาจจะตัดยากนิดนึงแล้วโอ้โห สร้างปัญหาให้ตัวเองจริงๆสำหรับแอมเบอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก่ง ในการจ่าย damage จ่าย damage เก่งอยู่เพราะว่ามันจ่าย damage ต่อวินาทีเนี่ยคือ 3,000 คือไม่แน่ใจว่ามันต่อวินาทีจริงไหมแต่ว่าก็น่าจะจริงมั้ง ต่อวินาที 3,000 โดยจะกดซุปเปอร์ได้ราวๆอยู่ที่ 4 วินะแรงอยู่ แต่ข้อเสียคือ damage มันช้า ตัวมันบางแล้วมันก็ล้วง <laughs> ถูกล้วงคือ ชิบหายแน่ๆ โดยตัวมันอ่ะเล่นยากนะทุกคนอัตราการลั่นกระสุนก็ช้าอยู่นะ คือถ้าเจอตัว move เร็วๆแบบแม็กอะไรเงี้ย อย่าไปสู้ <laughs> สู้ไม่ไหว ก็เอาไปเลย tier C นั่นเองนะ มันอาจจะไม่ได้ดีแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แย่ แต่ก็ให้ tier C ไปก่อนเพราะตัวมันเนี่ย มีแค่ damage นะ มันลดสถานะไง ไม่รู้เหมือนกันทุกคน <laughs> มันไม่ได้ลดอะไรเลย เบย สำหรับ ตัวต่อมาคือเกลลุงที่เรียกว่าซีซีหนาเตอร์
I just work for Mr. P.
หนามาก ด้วยความสามารถที่เรียกว่าการผลักศัตรูได้คือระยะไกลด้วยนะ แล้วลุงก็มี slow 0.5 วิมีทั้งอันนี้กันตัวเองได้อีก เยอะ มี skill โคตรเยอะในการถ่วงฝ่ายตรงข้าม คือ skill มันเยอะนะ ในเรื่องของการลดสถานะหรือว่าแบบ slow ก็ได้ เอาไปผลักสร้าง space ก็ได้ มันก็ดีอยู่ ก็ให้ประมาณเป็นเลย tier A คือคนอื่นก็ไม่ใช่ tier ทำหน่อย เพราะว่ามันไม่รู้อะแต่โดยรวมเป็นตัวที่คนไทยน่าจะหยิบเยอะนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า มันมีช่องหนึ่งที่ เคยหยิบตัวนี้แล้วคือมันอวยมาก
Hold on to your hats.
<laughs> มันดูเป็นตัวละครที่น่าอวยนะทุกคน เกลเนี่ย ใช่ มันดูน่าอวยมาก ตัวต่อมาคือลู อดีต support <laughs> ลูเป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงที่สุดของเกมในภาคเดทนี้เลยก็ว่าได้ เพราะลูมีความสามารถในการ stun หมู่นั่นเอง stun หมู่ทันทีด้วยนะ 1.5 วิโอ้โห สู้บัสตก meta บัสไม่เคยอยู่ใน meta แล้วช่างมันเถอะสำหรับลูเนี่ยข้อดีของมันคือมี stun นะ stun ตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วก็ทั้งมีลด damage อะไรอย่างนี้ก็ไปเลย tier S ทำไมสายนี้ตัวละครเยอะจังแล้วอยู่ tier S เยอะด้วยนะประเด็น ตัวต่อมาคือโอทิสนั่นเอง โอทิสเนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีความสามารถในการใบ้นั่นเองนะ โดยมันจะคล้ายๆกับตัวของวิลโลคือถ้ากดซูเปอร์ไม่โดนมันก็จะไร้ค่าทันที คือถ้ากดโดนกับกดไม่โดนอ่ะมันต่างกันนะทุกคน คือถ้ากดโดนอ่ะมันเล่นได้ แต่ถ้ากดไม่โดนแบบนี้คือ แต่ตุย <laughs> เป็นตัวที่แก้ทางชาลีนะทุกคน คือเป็นตัวที่แก้ชาลี แต่ก็ไม่ได้อยู่ tier สูงเท่าชาลี ก็เอาไปเลย tier D คือหนูไม่ค่อยดีอะคือหนูเจอตัว mobility นิดนึงนิดหน่อยก็ตายแล้วนะ คือตัวเนี้ย CC มันมีอย่างเดียวคือทุกคนคือซูเปอร์ <laughs> แล้วซูเปอร์มันใบ้นานก็จริง แต่ข้อเสียมันเยอะ ข้อเสียมันเยอะนะทุกคนคือหนึ่งเป็นตัวที่ตียากสองคือถ้าเก็บซูเปอร์ไม่ได้เป็นตัวที่ไร้ประโยชน์มากสาม damage ไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นนะ คือ damage มันไม่จัดจริงทุกคน gadget ก็ damage อาจจะจัดก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แล้วก็มันมีประโยชน์อยู่แต่ว่าข้อเสียคือมันถูกลุมไม่ได้ คือมันเป็นตัวที่1-1เก่ง แต่ว่าพอแบบ2-1เนี่ยมันจะเล่นยากแล้ว เพราะว่าตัวมันอะบาง แต่ก่อนมันหนากว่านี้นะ แต่ช่วงนี้มันบาง คือมันเลือดกลางๆก็จริง แต่ว่าตัวมันอะ เป็นตัวที่ต้อง trade คือเป็นตัวที่ต้อง trade อะถ้าฝ่ายตรงข้ามหนากว่าคือจบเลย เพราะว่าตัวมัน reload กระสุนก็ไม่ได้ช้านะ แต่ว่าข้อเสียเดียวของมันคืออะไร มันนาน เก็บซูเปอร์ช้าด้วย ถ้าไม่มีโอติสเพิ่มกระสุนเนี่ย เล่นและรู้สึกหงุดหงิด มันเก็บยากนะซูเปอร์เพราะกระสุนมันก็ ช้าๆโดนนัดสองนัดทีแต่ละทีโดนนัดสองนัดถ้าไม่อยู่ระยะ กลางๆอ่ะไม่โดนสักที แล้วก็มากับตัวสุดท้ายกับชาลีไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลืมตัวละครหรือเปล่านะ อาจจะได้ทำคลิปเยอะ อาจจะได้ย้อนเหมือนกับ EP ที่แล้วอ่ะ <laughs> ลืมหนานี้สำหรับชาลีก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ TS นะ เพราะเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่ครบเครื่องสุดๆ มีทั้งแบบขังได้7วิจาก10วินะ โอ้โห nerf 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 อีก nerf อีก nerf ไปเหลือ5วิพอ ทุกวันนี้มันก็เล่นไม่ได้เล่นได้นะแล้วก็ความสามารถเมื่อขังศัตรูแล้วมันจะลด max เลือดสูงสุดไปเลย 25%เนี่ย คือมันลดเลือดจาก max เลือดสูงสุด 25%หรือว่าเลือดขนาดนั้นก็ไม่รู้นะ แต่ก่อนคือ 50%โกงมาก แล้วก็สามารถเรียกแมงมุมมาก่อกวนได้อีก แล้วคือถ้าอยู่ใกล้ DPS สูงอีก โคตรโกง damage ก็อาจจะไม่แรง แต่ว่าข้อดีมันคือ DPS สูงโคตรๆเลยนะ แล้ว DPS สูงปะทะกับ damage เร็วๆเอาเข้าไปก็ TS ไม่แปลกนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็จะทิ้งรูปแบบเดิม และถ้าใครอยากทำถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทักมาได้นะ ว่าถ้าทำคลิป tier list เสร็จจะทำตัวแก้ทางอ่ะ ทุกคนจะดูไหม ถ้าดูก็พิมพ์มาว่าดู <laughs> พิมพ์มาว่าอะไรดีอ่ะ พิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์มาเป็นพิมพ์เป็นอะไรดีทุกคน พิมพ์มาเป็นคำว่าเย่เย่แล้ว เย่เย่แล้ว ไม่ไปดูแปลกๆพิมพ์ว่า พิมพ์ว่าอะไรดีอะพิมพ์ว่าอะไรดี กระปุกเมกาเหรอ กระปุกหมูออมสินเมกาเต็มแล้ว แม่พิมพ์อะไรดีทุกคน พิมพ์เป็นแมวน้อยน่ารัก <laughs> ช่างมันเถอะสำหรับคลิปนี้ก็ bye อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ทิ้งรูปไว้เหมือนเดิม bye แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย่